ฉันจักย่าแจะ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 
นี่ เตียวมาจะเป็นกิโลไปนี่ยังบอกไปห้าบนะ
โอ้
ฮะแล้วปนัดกี่โมง มาเมาจากงานอยู่อย่างนี้น่ะเตียวอีกใบอินเงา แล้วโทรศัพท์น่ะโทรหายไปสิบสายแล้วยังมาห้ามแล้วไม่ไหน
โทรศัพท์ชาร์จแบตเราก็ยังฟังมา
โอ้ก็ฟังแม่ยายอะก็เพิ่นบอกก็ตัวไปห้าบอ่ะแล้วยังมาไป
ก็มันมาถึงเวลาเตื้อ
แล้วประเดี๋ยวนั้นกี่โมง
สองโมงปลาย
ก็มันเกินแล้วลู มันบอกว่าคือไปห้าบ่ายสามสิบห้าย่า
บ่ายสามสิบห้าก็มันมาถึงเตื้อมันสองโมงปลายอยู่รู้
เออ มันมาถึงได้อย่างไรฮะยังมาพอเข้ามาดีๆประเดี๋ยวนี้มันจะสามโมงแล้วอ่ะพอเตียวมา
ก็มันยังมาถึงเตื้อสู่ฮื้อข้าไปห้าบ่ายสามสิบห้า
ก็บ่ายสามสิบห้าก็ยังบอกไป
ก็มันมาถึงเตื้อ
ก็มันมาถึงอย่างไรพอแล้วนาฬิกาเนี่ยฮะมันก็จะสามโมงแล้วอ่ะฮะแล้วยังบอกไปห้ามเมาอยู่อย่างล่ำเหลือ
ก็พอจะสามโมงบ่ถึงสามโมงเด้อโลข้าถึงจะไปก็รถเครื่องลุกนี่ไปนี่กำเดียวอะเนาะไปแต่สู่ใจฮ้อนเตียวไหมหยัง
อย่าง ก็ ใจฮ้อนอย่างอ่ะก็
ไอ้หยัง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 หยุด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  stop เถียงกันดังเหรอเปิ้นเปิดคาราโอเกะก่อนเดี๋ยวนี้
ปวดหัว
ปวดหัวยัง
ก็ปวดหัวยังล่ะก็ปี้อ่ะบอกเข้ามาน่ะไปห้าปีบ่ายสามสิบห้า
ก็มันบ่ถึงเตื้อจะไม่มาอู้นักมันบ่ถึงเตื้อ
ประเดี๋ยว ก็มันมาถึงอย่างไรอ่ะประเดี๋ยวมันก็จะสามโมงละปี้เตียวได้
น่ะ นะ
สองโมงสี่สิบ
ไปเกินกิโลอ่ะเป็น
ดอก
กินมันอ่ะ
ฟังฟังมันใจฮ้อน
อืม
มันเตียวมาก่อน
เออ
อ้ายถึงว่าอ้ายจะไปห้ามอ้ายฮู้เวลาของอ้ายกะ
อีปี้นัด
เออ
กี่โมง
บ่ายบ่ายสามสิบห้า
บ่ายสามสิบห้า ไอ้ขวัญว่า
จะไปห้ามบ่ายสามสิบห้าเหมือนกัน
เออแล้วมันก็บอกไปอ่ะแล้วปีได้เตียวเข้ามาประเดี๋ยวเนี่ย
ก็ โอ้ โหย่านี่อู้บ่ฮู้เรื่องมันบ่ถึงเด้อโล
เดี๋ยว อีปี้จะฮื้อไอ้ขวัญไปฮับบ่ายโมงสามสิบห้า
เออ
และไอ้ขวัญนึกว่าอีปี้บอกคือไปฮับบ่ายสามโมงสิบห้า
เออ
เอ
เพราะ
โอ้
อ
แล้วประเดี๋ยวนี้สูเข้าใจที่อู้อย่างไร
บ่ายสามโมงสิบห้าก็บ่ายสามสิบห้าบ่ายสามสิบห้านาทีอ่ะ
เปิ้นว่าบ่ายสามสิบห้าก็หมายถึงว่าบ่ายโมงสามสิบห้า
เอ
โอ
อเปาะเปาะเปาะ
้
มันอู้ง่ายฟังยากอันแสดงว่าเจ้ากันไปเหียไปต่างคนต่างแยกย้ายอายเขาเปิ้นบ่เปิ้นยื้อพอยื้อพอฮะ
อืม มันตึงน้ำมิ่งแต่ละโทรหากับห้ามสายโทรศัพท์เปิ้นว่ามือถือมือถือ
โห ชาร์จแบตชาร์จแบต
เอาไปพลาดหาตายอย่างบน
โหก็มาถือ
เดี๋ยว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 จะไปแดดจะไปแดดจะไปแดด
การเนี่ยเนี่ยการเนี่ยมากำโทรศัพท์บุ๊กนี่ได้เลย
เฮ้ยเตียวมาจะเป็นกิโลกันห้องกับห้องน้ำก็ยากคนก็เมาหน้าเชอะอยู่นี่
โห
ไปไปกินน้ำอีปี้ไปกินน้ำ
กูลมมาดิกูลมมาดิ
เอานะมันก็พูดไปก็แต่งก้นเงี้ยไปบนละฮะ
เอ้
ก็เปิ้นว่าบ่ายสามสิบห้า
ย ก็บ่ายสามสิบห้ามันก็สองโมงป่ายอยากกุ้งไอ้ถึงหัวเวลาไอ้กะว่าลูกนี่ไปนี่เช้านาทีบ่ายสามสิบนาทีไอ้บึงรถเครื่องออกไปกำเดียวอะเนาะ เออเป็น
หัวเมียละเหียใจ
ถึงมาบ่ายโมงสามสิบห้า
เออน่าไปเข้าใจว่าบ่ายสามบ่ายสามโมงสิบห้านาที
บ่ายสามโมง สิบห้านาที เออ เป็นห้องว่าใดเขาเอะ
หัวเมียละเหียใจ
อู้ง่ายฟังยาก
เออนะพอๆกันนะ โอ้ยอิด
อิด
เสียงดังกับเปิ้นเปิดคาราโอเกะหลายผู้ก่อน
โอ้นั่น ปวดหัวแต่แต่มีเมียนี่นะ มันสู้น้องกุ้งไม่ได้อู้ง่าย <laughs> กุ้งกุ้งไปเลยไม่ย้ำนอครับขอจะช่วยเด้อ สงสัยอีปี้ถ้าจะเบี้ยกินเนื้อไอ้ละโคตรพวก